ค่ะ ก็พระองค์มาณถิ่นอันประเสริฐนี้เพื่อหมุนธรรมจักร อันเป็นปฐมธรรมจักรเพื่อเกื้อกูลแก่บุคคลผู้ตั้งการสั่งสมบุญมาเพื่อแทงตลอดอริยสัจเป็นบุคคลแรกนั้นคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ค่ะ และบุคคลที่ร่วมบำเพ็ญบารมีตามมาก็คือท่านอีกสี่ท่านนะคะในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอันประกอบด้วยท่านโกณฑัญญะท่านพระวัปปะท่านพระภัททิยะมหานามะและพระอัสสชิค่ะซึ่งเป็นพระอาจารย์ของอุปติสสะหรือที่เรารู้จักกันในนามของท่านพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา ค่ะธรรมจักรของพระองค์นั้นทรงตรัสเพื่อเกื้อกูลให้สัตว์ทั้งปวงนั้นได้รู้ชัดว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขานิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจค่ะหลังจากที่ทรงประกาศทางอันไม่ใช่ทางประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิกับอุจเฉททิฏฐิแต่ทรงตรัสในมัชฌิมาปฏิปทาอริยสัจค่ะคืออริยมรรคมีองค์แปดหรือโดยองค์รวมทั้งหมดคือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ